หลังจากที่ผ่านไปได้หนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็จะสังเกตว่าข้างบนนะ ใบเริ่มหล่นแล้วนะครับ ครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนมาดูวิธีการกำจัดต้นปอสานะครับ จะเป็นวิธีแบบง่ายๆนะครับ ผมจะใช้เจ้ากลูโฟซิเนตแอมโมเนียนะครับนี่ นี่ครับ ต้นใหญ่แค่ไหนก็เอาอยู่นะครับ วิธีการจัดการนะครับก็ง่ายๆครับ ใช้มีด เจาะลงไปครับยิ่งต่ำยิ่งดี อ่า ให้เป็นหลุมแบบนี้นะครับ ประมาณสักสามหลุมต่อต้นนะเพื่อนนะ ยิ่งต่ำก็ยิ่งตายเร็วนะครับเพื่อน เมื่อเราเจาะเป็นหลุมเรียบร้อยนะเพื่อนนะ จากนั้นก็ ถึงเวลาใช้เจ้ากลูโฟซิเนตนะครับ วิธีการใช้นะเพื่อนก็ง่ายๆเลยครับ ก็เทลงไปอย่างนี้นะครับ อ่า ให้มัน อยู่ข้างในหลุมที่เราเจาะไว้นะเพื่อนนะ อ่า อย่างนี้นะ โอเค สามหลุมนะเพื่อนนะ แค่นี้เองครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่า ใช้เวลากี่วันนะครับ จนกว่า ใบจะร่วง อ่า ต้นปอสานะเพื่อนนะ ออกไวมากครับ รากไปจากไหนออกที่นั่นนะดู มีแต่ปอสาเต็มเลยครับ อ่า เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ อ่าครับ หลังจากที่ผ่านไปได้หนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็จะสังเกตว่าข้างบนนะ ใบเริ่มหล่นแล้วนะครับ มองมาข้างล่างก็จะมีแต่ ใบหล่นเต็มเลยนะครับ โอเค หากคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ